ອ້າວ ນ້ອງນ້ຳທິບຕົວນີ້ ສາວໄທເນາະ คลิปตอนนั้นท้ายลงว่ายังโสดอยู่ เดี๋ยวนี้เลย
ດຽວນີ້ກໍໂສດ
ເອົາ ດຽວນີ້ກໍໂສດບໍ່?
ແມ່ນ ດຽວນີ້ກໍໂສດ
ໂອ້ ຢູ່ຈັງຫວັດໃດ ຢູ່ຈັງຫວັດໃດ?
ຢູ່ນະຄອນພະນົມຄ່
ຢູ່ນະຄ ອນພະນົມ ດີໃຈບໍ່?ຂອບໃຈແນ່ ຂອບໃຈແນ່
ະ
ใจคุณยายใจ
ລຸ້ນນີ້ຍິ້ມຢ່າງດຽວທ່ານຜູ້ຊົມ ຄົວປອງປາແຊບໆເນາະ ເອົາລະທ່ານຜູ້ຊົມ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາກິນເຂົ້າເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືບ້ານທາງແບງເດີ້ ແລ້ວເຮົາຈະໄປບ້ານໜອງຖອນ ບ້ານໜອງຖອນຫຼືໜອງທ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ ອືມ ອອກຈາກນີ້ໄປໄປຄືໄປມອບໃຫ້ຢູ່ຫັ້ນເນາະ ໄປ ອີວເນາະ ທີມງານເຮົາເນາະ
ไปเล
เไปกันเล
ย เดินทางต่อเลยจ้า พร้อมแล้
ย จะกรู
ว เป็นทางที่ดินแบบจังซี่
เห็นปลายแหละ ปลายทางเข้าบ้านหนองถ่อน พันห้าร้อยเมตร มาฮอดแล้วท่านผู้ชม มันก็จะมาย้ายเครื่องกันอยู่วัดเด้อ เพิ่นจะมาเต้าโฮมกันอยู่นี่เนาะ ชาวบ้านเพิ่นพ่อบ้านมันก็จะทำการ เอิ้นหมดครอบครัวมาเลย แต่ถ้าเบิ่งว่าครอบครัวหนึ่งจะได้หยังใดเนาะ เดี๋ยวจัดเครื่องก่อนเด้อ
ลูกไผ่พอได้นี่
<laughs>
อ้าวสมันใหญ่เถอะอีน่ะ น้องๆร้ายเด้อบ่ายนี่เนาะ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້
ดีใจบ่แม่สิได้รับเครื่องรับของน่ะ
โดยโดย
เลยเลยดีใจเนาะ
โดย
แม่ชื่อหยังแน่
แม่ไข่ลูก
ชื่อแม่ไข่เนาะ
ອ້າວ ຜູ້ທີ່ລົດຖີບຕອນນັ້ນນ່ະ ແມ່ນບໍ່ ທີ່ລົດຖີບໃຫ້ລູກເບິ່ງຕອນນັ້ນແม่ນບໍ່
บ่แม่นคนต่างกันอันนี้หมู่บ้านต่างเด้น้องเมฆ
ຄົນ ຕ່າງບໍ່ ຄືວ່າຊື່ໄຂ່ຄືກັນເນາະ
อืม
<laughs> ຕ້ອງເປັນຫຼົງຄົນ ໄປຫຼາຍບ່ອນພຸ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ຕອນນີ້ກໍຈະຂົນເຄື່ອງລົງ ນ້ອງໆໄວກາງ ແລ້ວກໍຜູ້ເຖົ້າ ນີ້ຕອນນີ້ກໍທຳການຢາຍເຂົ້າຈີ່ນ້ອງໆ ເຂົ້າຈີ່ມາແຕ່ປາກເຊ ເຂົ້າຈີ່ແຊບນຸ້ມ ບັນຍາກາດດີຄຶກຄື້ນ ຜູ້ຄົນຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສ ອຸ້ຍ ມາ ເຂົ້າແຖວຫຳ ເຂົ້າແຖວ ມາ ມາເຂົ້າແถวມາ ນີ້ ເຂົ້າແຖວເລີຍ ຂອບໃຈແນ່ ທຸແນ່ ນົບແນ່ <laughs> ຮຽນໃຫ້ເດັກໆເພິ່ນ ອ່າ ດຽວຈະອັນນັ້ນເລີຍ ຂໍ້ໃຫຍ່ເລີຍອະ ຫຳ ຂອບໃຈແນ່ ໂດຍ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຫ້ຂອງຕ້ອງຂອບໃຈເດີ້
ໂອ້ ນ້ອງໆຫຼາຍຂະໜາດເນາະ ບ້ານນີ້ເນາະ ໄປໝົດ ເນາະ
ອ່ະ ໂອເ ຄ
ຂະໜາດເດີ້
ໂອເຄ ໂອເຄ ນຸ້ມໆຫອມໆເລີຍ ໂດຍ ໂດຍ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຫ້ຂອງນົບບັນທຶກຕ້ອງແລ້ວເນາະ ອ່າ ໂອ້ ຢູ່ນີ້ນ້ອງໆເພິ່ນຈະຫຼາຍເດີ້ ໂອເຄ ເອົາ ພະຈັບກ່ອນກໍໄດ້ ໂອເຄ ອ່ະ ໃຫ້ນ້ອງກ່ອນ ອ່າ ນີ້ ໂດຍ ອຸ້ຍ ເອີ ຍັງ ນີ້ໆ ເອົາ ເອົາໂຕະຫ້ອງນັ້ນ ຫ້ອງນີ້ໝົດແຫຼະ
ไอ้เบิร์ดร้านบ่
ข้างหลังเด้ข้างหลังเด้เอาเหรอบ่
ອ່າ ຢູ່ນີ້ນ້ອງໆຫຼາຍແຮງເດີ້ ໂອ້ ໂດຍ
เนี่ยอยู่ในอยู่ในแม่
ໝົດລະດຽວ ເອີ ນີ້ໆໆ
อันนี้อยู่ในแม่
ແມ່ຕິມໃຫ້ນີ້ແນ່
ให้คนใด
ໂອ້ ໄດ້ຄົບໝົດເລີຍເນາະ ເອີ ນີ້ແນ່ <laughs> ຕາຫຳນ້ອຍ ເອີ ຂອບໃຈເດີ້ ນີ້ ແນ່
ເອ มาใหม่อีกแล้ว
ຍັງຍັງຢູ່ເດີ້ ໃຜບໍ່ທັນໄດ້ມາເອົາເດີ້
ก็ยังไปบ่ทันได้มาเอาเด้อ
ໂອ້ ຄຶກຄື້ນຄຶກຄື້ນນີ້ ໄຟສາຍມັນກະຂົນເຄື່ອງລົງທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວເຮົາກໍຈະມາຈັດເນາະ ຈັດວ່າຄອບຄົວໜຶ່ງໄດ້ຫຍັງແດ່ ໄດ້ຫຍັງແດ່ ນີ້ ອັນນີ້ເຈົ້າຂອງລົດ ໂຊເຟີ ທີມງານເຮົາ ມາເຮົາຕະຫຼອດແຫຼະ ຜູ້ໃດຕ່າງເຄື່ອງຕ່າງຂອງກໍໃຊ້ບໍລິການເອື້ອຍເພິ່ນໄດ້ເນາະເອື້ອຍເນາະ ເພິ່ນກໍຮັບຕ່າງ
ซื้อทานน้ำนี่เด้อว่าซั่นเห็นรถไฟตัวนี้นี่ซื้อทานอยู่เด้อว่าซั่น
ໂດຍ ອ່າ ອ່າ ໃຫ້ເບີເລີຍ ສົມມຸດວ່າຄົນຢາກໄດ້ຖ່ານ ຢາກໄດ້ຕ່າງ ເຄື່ອງຫຍັງກໍເຈົ້າກໍ ຕິດຕໍ່ຫາເລີຍ
เอ้ย อย่าได้สั่งติดต่อเด้อเบอร์ศูนย์สองศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สามสี่เจ็ดสองเจ็ด
ໂອເຄ ຕິດຕໍ່ຫາເອື້ອຍ ເພິ່ນໄດ້ ຂາຍຖ່ານໄດ້ເນາະ ຕ່າງເຄື່ອງໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ອ່າ ໃຊ້ບໍລິການເພິ່ນໄດ້ເດີ້
ขายทานอ่ะ
วันนี้ก็ฮ่มเย็นดีท่านผู้ชมต้นไม้ใหญ่หลาย
ผมเป็นตะเย็นดีนะ
โดย <laughs> เออเพิ่นว่าเออเพิ่นหาเฮ็ดเก่งกับอันหาปลาเก่งมื้อหน้าเขาจะมานอนยามเพิ่นท่านผู้ชมเออลูกสาวบ่นี่
สาวน้องสาวงาม
เออลูกสาวใหญ่ลูกสาวงาม
อ่าลูกสาวงามนี่เพิ่น
<laughs> เออม่วนว่าเอาเป็นลูกไผ่แล้วเออม่วนว่า <laughs> ในตอนนี้น้องเมย์ก็ทำการถือกล้องเนาะนี่ก็จะเรียนจังซี่เบิ่งว่าโต๊ะนี้ได้ฮอดสิบครอบครัวบ่ปกติจะเฮ็ดเป็นออกมารับเทื่อละสิบครอบครัวสิบครอบครัวเนาะน่าจะได้อยู่เนาะสามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ได้อยู่เพิ่นก็จะเอิ้นชื่อแล้วก็จะขึ้นมารับเรียนกันเป็นสิบครอบครัวแล้วก็รับแล้วก็ไปแล้วก็ผู้ใหม่ขึ้นมาเนาะให้แบบนี้ซ้ำๆจนว่าได้ครบหมดครอบครัวเลยหมดหมู่บ้านเลยเนาะ
สามหมดเนาะ
แม่น
เทื่อหนึ่งกับสิบลองสิบเทื่อสิบเทื่อกับร้อยครอบครัวเนาะ
ลาบ
โอ้มันได้อยู่
จังว่า
เสียวจังเลย
จังว่า
ยานไฟแตกได้อยู่เนาะ
เครื่องอะไรอยู่เครื่องทุกนั้นจังใส่อะนะ
จัดขึ้นเป็นจุกแบบนี้ปลากระป๋องแพ็คหนึ่งไข่แก๊สหนึ่งมีแก๊สหนึ่งเดี๋ยวจะมีเกลือเป็นนัวมาอีกเนาะเป็นชุดโหดของครัวหนึ่งจะได้เป็นชุดหกชุดเลย
ตอนนี้ตากล้องเพิ่นจับกล้องให้น้องเมย์คืองามเลยท่านผู้ชมเด้อยังโสดบ่ตากล้องนี่
โสด
โสดเออจังน้อยแจ้งเฟซเด้อเอาบอกท่านผู้ชมเลยว่าซื้อเฟซมันยัง
จึงบอกก็ได้
ฮะ
I am your มน
I am your มนโอ้ท่านผู้ชมเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
โดย
เข้าไปติดตามน้องได้หรือว่าไปจีบอ่ะแล้วแต่
แม่แม่เอาไข่มาอีกแม่
โดย
สี่สิบนี่ คนไข่อยู่รอบ
ทุกอย่างมันสิมีสี่บ่
เพราะว่ามันบ่ได้อันนั้นมันก็เหลือแปด อยู่นี่สามเป็นแปด
มาลูกมนมา มาแม่ เอากล่องน้ำกัน
เดท่านผู้ชมครอบครัวหนึงก็จะได้มีจะได้ไข่แล้วก็จะได้ป้องปลา ซีอิ๊วน้ำปลา น้ำตาล เกลือแป้งนัว โอ้ได้หลายอย่างเลยเด้อนี่ครอบครัวหนึงก็ได้ไปเลยก็ถือว่า กุมลายมืออยู่เนาะอ่า บรรเทาไป พอบ่ได้ซื้อออกตลาดท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ยังก็แพงเด้อมีก็แพงไข่ก็แพง เนาะได้สี่สิบปลายพุ่นน่ะไข่ก็ได้แพงแพงเครื่องของทุกมื้อนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าเงินขึ้นเครื่องของหยังก็ขึ้นหมดท่านผู้ชม นี่ จะได้จนครบ สองสี่หกแปดสิบเด้ท่านผู้ชมได้แบบ มาเทื่อละสิบครอบครัวเนาะบัดนั้นเนาะ เดท่านผู้ชมการช่วยเหลือในครั้งนี้แม่นได้รับความอุปถัมภ์จากลาวคริสเตียนดูมัดรัฐเท็กซัส ยู เอส เอ โอ้โห นี่ เตรียมยายแล้วเด้อผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหลายเด้อมื้อนี้ก็บรรยากาศดีนะคะผู้ชมเนาะ นี่อยู่กองต้นไม้จังซี่เย็นๆเลย น้องๆก็หลายขอให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติเด้อเอเมน ก็จะกะเกียมเป็นท่งเป็นท่งเป็นท่งปะไว้ท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ก็ พากันช่วยๆกันเนาะเดี๋ยวเจ้านักก็จะเอา เอาสิบสุดนี้ไปแล้วก็ขึ้นมาอีกสิบ
ออกไปนั่งนอกเลย ขนมอะไรกินเดี๋ยวสมาสิมาเขามาอีก
อ่า อันนี้ก็พ่อบ้าน อันนี้ก็ทีมงานพ่อบ้าน
ก่อนอื่นแม่น อ่า ขอ แสดงความนับถือและก็ฮักแพงเนาะนำทีมงานที่ว่า มาบริจาค เนาะการช่วยเหลือ ของบ้านหนองถ่อนของพวกเราเนาะ การช่วยเหลือของพี่น้องครั้งนี้เนาะ แม่นได้รับการช่วยเหลือจาก โบสถ์ลาวคริสเตียนเนาะ อ่าลูมัด อ่าเท็กซัสอยู่มาจาก ยู เอส เอ เนาะ ຕາງໜ້າໂບດນີ້ແມ່ນ ອ່າ ນາງ ອ່າ ນາງມົນເນາະ
ນາງติ๋ມ
ນາງຕິມເນາະ ມາຈາກ ອ່າ ນະຄອນປາກເຊ
ໂດຍ
ເນາະ ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈນຳທ່ານທີ່ ອ່າ ມາຊ່ວຍເຫຼືອໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ ມອບໃຫ້ແກ່ພີ່ນ້ອງບ້ານໜອງຖ່ອນເຮົາເນາະ ມີ ອ່າ ປະມານ ຮ້ອຍໜຶ່ງຄອບຄົວເນາະ
ຮ້ອຍກັບໜຶ່ງຄອບຄົວເນາະ
ອ່າ ກ່ອນອື່ນນີ້ແມ່ນຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈເນາະ ນຳໜ່ວຍງານເຮົາ ອ່າ ໂດຍສະເພາະແລ້ວແມ່ນທີມງານທີ່ວ່າລົງມາບໍລິຈາກເນາະ ແມ່ນຂໍຂອບໃຈນຳຫຼາຍໆເນາະ
ໂດຍ
ໂດຍ ฟังຊື່ เด้อเทื่อละสิบ
ໂດຍ
ละสิบครอบครัว ฟังชื่อเด้อพี่น้อง ขอความสงบฟังชื่อมาตามไล่ชื่อเด้อ คันไผบ่มาก็ฮับให้ คันไผบ่ได้มา มายืนเรียงกันสิบออกเลย
อืม ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ໄດ້ມາກໍຮັບ ຮັບປະໄວ້ໃຫ້ກັນກໍໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວພໍ່ບ້ານເພິ່ນກໍຈະເກັບ ລາຍລະອຽດ ຈົດ ລາຍລະອຽດ ໄວ້ເລີຍເນາະ
ອ່າກ່ອນ ອື່ນແມ່ນ ຂໍ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້າຊິແຈ້ງ ລາຍການຊື່ ທີ່ວ່າ ມາຮັບ ເຄື່ອງບໍລິຈາກເນາະ
ໄດ້ໝົດ ທຸກ ຄົນເລີຍ ໝົດ ຄອບຄົວເລີຍ ຮ້ອຍໜຶ່ງຄອບຄົວ
ຫຼັງຈາກການມາຮັບນີ້ແມ່ນເຮົາຊິເອີ້ນໃນປະມານ ອ່າ ສິບຄອບຄົວເນາະ
ເທື່ອ ລະສິບ
ສິບ ຄອບຄົວ ເອີ ເທື່ອລະສິບຄອບຄົວເນາະ ອ່າ ໜຶ່ງນີ້ແມ່ນ ອ່າ ທ່ານເລດເນາະ ສອງນີ້ແມ່ນທ່ານນາງຕຸນ
เดชเดชอยู่ไสเข้ามาเลย เดชตุน
ເນາະ
ทานเดชทานตุน
ສາມນີ້ ແມ່ນ ທ່ານນາງແມວ ທ່ານນາງແມວ ນາງສັນເນາະ ນາງນ້ອຍ
ອ່ະເຂົ້າມາຢູ່ຂ້າງໃນມະ
อยู่จะได้ก็ได้เออ
เรียกเลยเรียกกันไปเลย
เออเอออยู่จะได้ก็ได้
ນາງນ້ອຍ ນາງແລງ ນາງສອນ ນາງຟັງ ນາງ ພວງ
เอาคนอื่นเขามาแทน
ອ່ະ
ใครบ่ได้มาขางเฮือนมาหาแพทย์ก็ได้เนาะ
ໃຜທີ່ຢູ່ໃນ ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ໝົດເລີຍເດີ້ ເດ້
ถ่ายตอนหมอบนี่ บ่บ่ถ่ายก็
ອ່າ ຕອນນີ້ໄດ້ເກົ້າແລ້ວ ອ່າ ໄດ້ສິບແລ້ວເນາະ
ທ່ານເດ ທ່ານນາງຕຸນ ນາງແມວເນາະ ນາງສັນ
หกแปดที่เอาครบแล้วครบแล้วเนาะ
ນາງ ນ້ອຍນາງ ແດງ ນາງ ສອນ ຟັງ ພວງ ແລ້ວກໍທ່ານສົມປອງເນາະ
อ่ะครบแล้วมอบเลยอ่ะ
อ่า
ถ่ายถ่ายถ่าย
เอาเลยลูกอ่ะ หมอบนั่งกับมดได้ตัว เออเอาเอาไปลูกย่อไปเอาไปเดี๋ยวสิเก็บขึ้นยังมาเอาเด้อลูกเด้อ
เอาถุงยางใส่อีกเด้อถุงยางใส่อีกเด้อ
ອ່າ
อ่ะ
ขอบใจ
ค่ะ
ลำด้วยลำด้วยลำด้วย
เออเอามาเอาอีกเด้อนี่เด้อ
โดยโดย
ອ່າ
ใส่กเอาไว้
ທີມ ງານເຮົາກໍຄົນໝູ່ບ້ານນີ້ຄືກັນເນາະ ກໍຈະໄດ້ທຸກຄົນເລີຍ
เด้อได้ถ่ายถ่ายรูป
อ่า รอบหนึ่งก็จะก็จะยก ปองปลาไข่มีไป รอบสองก็มาเอาตัวนี้เนาะ พอเอาไปแป๊บเดียวบ่ได้ โดย อ่า ต่อด้วยรอบที่สอง จะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆท่านผู้ชมจนได้ครบเลยเนาะ จะมาเทื่อละสิบเทื่อละสิบครอบครัวจังซี่แหละ มารับ ถ้าครอบครัวได้บ่ได้มา เพิ่นก็ญาติพี่น้องเพิ่นก็จะทำการรับไปแทนเนาะ รับไปปะไว้ให้หรือว่าไปส่งให้อยู่เรือนหรือว่าเอาปะไว้ในวัด แล้วก็ ครอบครัวเพิ่นก็จะมาเอาทีหลังเนาะ อุ้ยงามเว้ยเพิ่นว่า <laughs> ขอบใจเด้อ นี่ อันนี้เอ้ยก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเนาะ นี่เพิ่นก็มาช่วยเหลือกันท่านผู้ชมนี่มาจัดเครื่องจัดของซอยๆกันเนาะ
แดงอ้วน ขันสูตร เวสัน พอพรแก้วบู เมดีอรดี พอใจเมกุมกล้วยน้องน้อย น้องม่อน อ่านอีก แดงอ้วน ขันสูตร เวสันพอพรแก้วบู เมดีอรดี เมจอยกลมกล้วยน้องน้อย
ดีใจบ่ ขอบใจแน่ ขอบใจแน่ รุ่นนี้ยิ้มอย่างเดียวท่านผู้ชม <laughs> ครัวปองป่าแซ่บๆเนาะ โอ้ปนุงสุดโกโกวา โกโกวา
เออน้องเมย์เหือแตกเหือแตน
สู้
สู้ๆครึ่งทางแล้วตอนนี้น้องเมย์ ครึ่งทางแล้ว หาชิบขอบขั้วเลยเนาะเทือที่หาเลย
ๆไฟเลย
เทือที่หาแล้ว อ่า
จะมากะเกี่ยมไกลๆสิท่านผู้ชมเวลาก็จะ ยกไปยกไปแล้วก็หากะเกี่ยมขึ้นเลยให้แบบไวๆเลย
แม่น
เรามันมืออาชีพ <laughs> เขามันมืออาชีพเราต้องให้แบบไวๆเนาะ
อืม
อ่ะถือไปซอยได้แน่ ให้แม่นั่นจะฝ่ามึงหาเด้อถากันก่อนเด้อ
อ่าท่านผู้ชมตอนนี้ก็รอบที่เก้าเนาะหรือว่ารอบที่เก้าสิบครอบครัวแล้วท่านผู้ชม จากนั้นก็เข้าร้อยแล้วร้อยแล้วก็ร้อยหนึ่ง ทั้งหมดมีหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าร้อยกับหนึ่งครอบครัวนั่นเองท่านผู้ชม ตู้
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເດີ
โดย ดีใจเนาะ
ດີໃຈ ດີໃຈ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ
โดย เดท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะ จะจัดเป็นสิบเอ็ดเลย แบบว่าเป็นรอบสุดท้ายเลย ให้ได้ร้อยกับหนึ่งครอบครัว เป็นทีมฮอยท่านผู้ชม รอบสุดท้ายแล้วเนาะ เออ ดีใจหลายเด้อ ที่ว่าเพิ่นก็ได้มา ຮັບເອົາເນາະ ກໍຖືວ່າມາຄົບໝົດເລີຍມື້ນີ້ນະ ກໍສ່ວນນ້ອຍເນາະທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ມາເອງ ໃຫ້ທາງພີ່ນ້ອງຮັບແທນ ໂອ້ ແມ່ມ່ານ ແລ້ວค่อยจะเอาไปซอยเรากันแหละ
เออซอยไม่มาก
แล้วค่อยเอามาให้ <laughs> โดย ตึม นี่ได้ครบเซตเลย ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเนาะ สงสัยจะได้งามคือแม่แล้ว
ฮะ เดี๋ยวนายอยากตอกจ้างอีกบ่ คนที่ซอยอยากได้อีกบ่ อยากได้อีกเด้อเพิ่นว่าเด้ออยากได้อีก
ขอบใจละเนาะ ทางการช่วยเหลือในครั้งนี้ แม่ได้รับจากอุปถัมภ์จากเหล่าคริสเตียนดูมา เท็กซัส ยู เอส เอ ท่านผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆ
เพิ่นช่วยเหลือมาอีกถือเลขหกโตหัน
<laughs> บ๊ายบาย เป็นจั่งใดท่านผู้ชมน้องเมกา ถ่ายเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะว่าหมู่บ้านนี้น่าฮักอบอุ่นขนาดใดแล้วช่วยเหลือครั้งนี้แม่นผู้ใดเป็นผู้ช่วยเหลือจ้ะท่านผู้ชม ดีใจหลายเด้อ เยี่ยม อุ้ยแม่เฒ่าตัวน้อยแท้ นี่ตัวน้อยเนาะน่าฮักดี <laughs> นี่เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านนี่ แม่ตู้นางท่าไผเด้
ถ้าร้านมาเอา
ท่าหลานมาเอา โอ้หลานสิมาแล้วบ่หรือว่ายังโดน
เออ มาเลยแหละอยู่ในบ้านนี่
มาแล้วเนาะในบ้านนี่เนาะ โดยถ้าว่ายังโดนเราขน้อยสิไปส่ง
โอ้กระตามเถอะลูกอยู่ใกล้ๆนี่แหละ มีแห้งเด้อ
<laughs> โดย เดี๋ยวเพิ่นนางท่าหลานเพิ่น ตะมุตะมิเออสาวนางน้อย ได้ต้มมีอะเนาะ มีทั้งมีเผ็ดมีไวๆมีอ่า มีรสจืดหมูสับยังก็มีท่านผู้ชมหลายมีเลยมื้อนี้ต้มยำยังก็มีเนาะ นี่ <laughs> โดย
ขอบใจหลาย
ນີ້ <laughs> ລູກຊາຍວ່າຫັ້ນ ລູກຊາຍມາຮັບຊ່ອຍເນາະ
ลูกชายมาหับซอย
ອືມ ນີ້ບັນຍາກາດຕ່າງໆ ບາງຄົນກໍຂີ່ລົດຖີບມາເອົາ ບາງຄົນກໍຍ່າງມາເອົາ ບາງຄົນກໍມີລົດຈັກເນາະ ນີ້ ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວນ້ອງເມຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມຍ່າງເລາະຊົມໝູ່ບ້ານເພິ່ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ກ່ອນກັບກໍຊົມບັນຍາກາດບ້ານເພິ່ນກ່ອນວ່າຢູ່ນີ້ກໍຈະເອົາຢູ່ຮົ່ມເຢັນສ່ຳໃດ
ของตอนมื้อนี้ มายามได้นี่มาถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
ດີໃຈ
แน่ขนมนี่แหละบักลานี่แหละมันจะได้กินขนมอีกดีใจดีใจ
<laughs> ສ້າງ ເວົ້າ
ดีใจดีใจ
เพิ่นว่า เออ ดีใจได้กินขนมบ่ลูกมื้อนี้
อยากได้ขนมอยู่บ่ลูก
โอ้ย
ทานขนมอยู่บ่เมื่อกี้นี่
ดีใจดีใจเน่ๆเพิ่นเอาผู้นั้น
หน้าบักหล่อเนาะ
หลาย
ยางลัดเทียงเอาเมื่อ
เป็นหลายเด้อจนพ่อเรานั่งอยู่ตาราง
ยางลัดเทียงเมื่อสองคนเพิ่นเนาะ
เย็น
ลมดี
ไปเฮือนนั่นแน่นะ มีคนมีคนอยู่บ่เฮือนหลังน่ะ
ໂອ້ ມີເປກອງລ່າງເພິ່ນເຢັນສະບາຍ ຈະມີໃຫ້ ມີໝອງຢ່າງຕ່າງໆ ລົດຖີບ ມື້ນີ້ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາຫຼິ້ນ ຫາຫຍັງນະຜູ້ສາວ
ຮ້ານຕົ້ນໄຜ່
ຮ້ານຕົ້ນໄຜ່ ໂອ້ ໄຂ່ປິງເອັນບໍ່ນີ້
ໂດຍ
ອືມ ດຽວອຸດໜູນເດີ້
ໂດຍ
ໄປຊອກບ່ອນນັ່ງກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ ຮ້ານຕົ້ນໄຜ່ຢູ່ທາງໄປຈຳປາສັກນະທ່ານຜູ້ຊົມ ຢູ່ແຂວງຈຳປາສັກເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ໄປບໍລິຈາກຮ້ອຍກວ່າຄອບຄົວມາແລ້ວກະມັນເປັນທາງກັບ ກໍເລີຍວ່າຕ້ອງໄດ້ມາແວ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າສະຖານທີ່ນີ້ເປັນສະຖານທີ່ເພິ່ນເປີດໃຫ້ທ່ຽວໃໝ່ເນາະ ເປັນບ່ອນທ່ອງທ່ຽວມາກິນເຂົ້າ ນັ່ງຫຼິ້ນຕ່າງໆທ່ານຜູ້ຊົມ ມັນມີເພງເນາະ ບໍ່ຮູ້ຈະໄດ້ຖ່າຍໄດ້ຫຼາຍບໍ່ ອ້າວ ນ້ອງນ້ຳທິບຕົວນີ້ ອ້າວ ມາເຈີກັນແບບບັງເອີນເດີ້ນີ້ເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້ ປົກກະຕິຈະສວນກັນ ອັນນີ້ເດ້ມັນໄຜວະ
สร้างภาพนะคะ
ອັນນີ້ນະ ເອີ ພີ່ພອຍນັ້ນເອງແນ່ ທຳທ່າບໍ່ຮູ້ຈັກແລ້ວໜຶ່ງ ອັນນີ້ສາວໄທເດ້ນີ້ ສາວໄທເນາະ ຄລິບຕອນນັ້ນຖ່າຍລົງວ່າຍັງໂສດຢູ່ ດຽວນີ້ເດ້
ດຽວນີ້ກໍໂສດ
ເອົາ ດຽວນີ້ກໍໂສດບໍ່
ແມ່ນ ດຽວນີ້ກໍໂສດ
ໂອ້ ຢູ່ຈັງຫວັດໃດ ຢູ່ຈັງຫວັດໃດ
ຢູ່ນະຄອນພະນົມ
ຢູ່ນະຄອນພະນົມ ຢູ່ນະຄອນພະນົມ ນີ້ບັນຍາກາດ ກໍຈະນັ່ງເປັນຕູ້ເປັນຕູ້ຈັ່ງຊີ້ ມີລົງໄປລຸ່ມໄດ້ບໍ່ຫັ້ນ ໂອ້
ถ่ายให้แน่
ເຮືອນຈະເປັນແບບເຮືອນໄມ້ເຢັນໆເນາະ ໂອເຄ ຖ່າຍຮູບ ອ່າ ພາກັນເຊລຟີຢ່າງໄງຕອນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ <laughs> ໂອ້ ນ້ອງນ້ຳທິບມາກັບເພື່ອນໆເພິ່ນທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ສະບາຍດີ ສາຍຫຼາຍເດີ້ ຢູ່ນີ້ເນັ້ນສາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ໜ້າຈະຂາຍສາຍບໍ່ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ ສາຍຫຼາຍໆ ກໍຈະໄດ້ຍິນສຽງເຮືອເນາະ ເຮືອຄົນຫາປາ ນີ້ມັນກໍຫາປາຫຼືວ່າຂີ່ຂ້າມຝັ່ງໄປທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ເຮືອກໍຈອດຕາມລຸ່ມນີ້ ຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ຮົ່ມເຢັນ ຮ້ານເພິ່ນກະສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນເຮັດດ້ວຍໄມ້ ຂີ່ອັນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຂົາເອີ້ນວ່າອູ່ຫຼືເປ ເຂົາເຈົ້າເຮັດດ້ວຍໄມ້ເນາະ ມັນຕ້ອງມີໄມ້ ແຕ່ບັດນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຫວາຍເດີ້ ເຮັດດ້ວຍຫວາຍ ເພງນີ້ໃຜບໍ່ເຄີຍຟັງກົດເຂົ້າໄປຟັງເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້ ເພງວ່າคนงามเอย น้องนาเป็นคนฮ้องเนาะ เรานางเอกก็เป็นน้องเมย์ <laughs> ไปเบิ่งกันท่านผู้ชมเลยตุยๆย่างกลางหน้าแหละ ฝากไปกดฟังกดติดตามได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้แม่นปั้นมักไม้รวมท่านผู้ชมอืม อันนี้เจ้าของร้านเนาะไผมากะถามหาเอื้อยเพิ่นได้ชื่อว่า
บ่ไกลจากเมืองปากเซเนาะ
ซื้อดอก
มาแล้วก็ถามหาเอื้อยเพิ่นได้เด้อใจดี
ดอกหยังดอกแก้ว
ดอกอะไร
นิสัยดีท่านผู้ชมยิ้มหัวเลยอยู่ แต่งกินแซ่บลงมือเองอีกเนาะ
อืม อืมแม่เป็นครัว
แม่นเฮ็ดเอง
บ่ธรรมดาเด้
เอง
เฮาแต่คัดสรรได้แล้วดีๆแล้วนะเฮา
อ
จานห
<laughs> เฮาอันนั้นเป็นคนที่ว่ามักกินอยู่แล้ว เป็นคนมักกิน เป็นคนมักเฮ็ดแล้วก็
เออ
ราคานี่บ่สนนะขอแต่ให้แบบเน้นหนักแบบว่าคือ
ความแซ่บมาก่อน
ข้อยกินได้ เจ้าก็ต้องกินได้ความ
อืม
เฮ็ดให้แขกคือเฮากินเองเนาะ
หมายนะ แม่นบ่มีจำแนกว่าเออต้องเอาราคาเท่านั้นราคาเท่านี้บ่เน้นคุณภาพกำไรน้อยก็อย่ามัน
อืม
ในของเฮาเป็นคน
โอลาหันน้องชายบ่
แม่น
อืม
เป็นอ่าอ่าน้องเขยน้องเขยของผัว แบบว่าเพิ่นมาเอากับนั้นน้องสาวล่า
อืม อืมน้องชายหลาผัว
แม่นแม่น
นี่
มื้อก่อนก็ไปกินข้าวเฮือนเพิ่นอยู่
หาอาหารต้นไผ่ท่านผู้ชมใน
นี่เด้
ท่าให้
ตอนนี้ก็
อยู่ท่าให้อืมเพิ่น
อ๋อ
มาแล้ว
เอิ้นไปกินข้าวนำก็ไปกินข้าว
ปิ้งเอ็นบ่นี่ ปิ้งหยัง
อันลิ้นลิ้น
ลิ้น
ปิ้ง
หมู
หมู
ปิ้งลิ้นหมูเนาะ
แล้วก็แจ่วอันเฮ็ดแจ่วเองได้แจ่วมักนัดผลมะขาม
โอ้ เจียวมังนัดป่นมะขาม
อืม
เออเฮ็ดเอง
อืม
น่าแซ่บขนาดท่านผู้ชมย่างเข้ามานี่หอมห่วยๆ ปิ้งอยู่บนทางเข้าเนาะไผสิอดใจไหว
อุตส่าห์โฆษณาก็ใส่
เพิ่นเห็นคนติดตามหลาย
นะ
เพิ่นมีช่อง YouTube เพิ่นเด้
โอ้หนาวที่บาทนี่รูดอย่างเดียว อันความว่ามันตั้งโพดอ่ะ ซื้อผักหาพันกีบมันก็ยังโอด
อืม
อืม
ซื้อแบบข่อยอยากให้จังเลย
มันม่วนโอนเนาะ
มันนี่ข่อยที่มันรำคาญนี่มันก็ตีดตีดนี่ก็ตีดตีดอยู่อะไรมันตีดอีสังกะดอกกระเดียเดี๋ยวนี้
คือเงินออกเนาะ
เออตีดเงินออกเว้ยตีดเงินเข้าเนาะร้านอาหารสเต็กอยู่ร้านดัง
ตำปลาหมึกท่านผู้ชมอืม
ร้านดังเลยว่าสตาร์แล้ววันนี้เขาเจ้าติดกันว่าสตาร์ติดกันแล้ววันนี้
น่าแซ่บขนาดเลย ตำแบบคือทางอัน
หมอนี้ก็เลยว่าเออ
ทางเหนือท่านผู้ชมเพราะเจ้าของเพิ่นเป็นคนเวียงจันทน์เด้
บ่อยากเฮ็ดเวียกอะนะ บ่อยากเฮ็ดเวียกอยู่หันแล้วก็แบบว่าความหมายว่าอยากมาซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ໂອ້ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າຄະນ້າບໍ່ນີ້
ปิ้งสำลา
ปิ้งสำลา โอ้ น้ำตกหรือว่าสำลาท่านผู้ชม ว้าว โคตรน่าแซ่บเลย บ่จะเป็นซี้นเป็นตับเป็นยอ
ເປັນຫຍັງ ພຸ້ນເຂົາເຮັດຫຼາຍຢ່າງແທ້ໆ ນາງເອີຍ ເອີ ເອື້ອຍຊິກິນນຳ
ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງແມ ບໍລິການດີແທ້ດີວ່າ
ກິນ
ເອົາລົງໃຫ້ແດ່ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ ອ່ະ ຕາມສະບາຍເດີ ເດີ ອັນນີ້
ໂອ້ ຂົ້ວເຂົ້າປຸ້ນແບບໃດເດ້ເນາະ.
ອືມ
ແຕ່ຂົ້ວເສັ້ນເຝີຢູ່ບໍ່?
ເພິ່ນຂົ້ວເຂົ້າປຸ້ນມາແຖມໃຫ້. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ລາຄາແລະອາຫານຕາມນີ້ເລີຍເດີ້ ເພາະວ່າມື້ນີ້ມີເພງເນາະ ກໍເລີຍແບບເວົ້າຍາວຫຼາຍບໍ່ໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວຕິດລິຂະສິດເນາະ. ອືມ ລວມທັງໝົດ ສາມແສນສິບເອັດພັນກີບເດີ້. ອາຫານກໍຫຼາຍຢ່າງເລີຍ.